เจคอบพอไปดูกับระเบิดอีกหนึ่งลูกเด้งเข้าใกล้มาแล้วเรียบร้อยไปครับสามารถเก็บเอาคิวจากที่เขาเอารถชนกันเองไปได้ครับ
น็อก
ทางเจคอบครับยิงสวนกลับไปได้ลิวคาร์ดไป
สามอีกหนึ่ง
รอบนี้ครับได้มาเจอกันอีกครั้งสำหรับทางเซเบียและ เอฟ ดับเบิลยู เนื่องจากว่าตรงนี้มีคนได้ปืนมา reload ก่อนโมฮาร่าก็เลยได้ร่วงลงไปกองก่อนเลยเป็นคนแรกครับเอเซนได้ทอมมี่กันมาครับผมไม่ยอมให้ reload ลูกซองทันครับเก็บลูกซองมาใช้ด้วยครับจากศพเอามาเรียบร้อยครับ เอฟ ดับเบิลยู ประกาศกล้าแล้วครับว่าจะลงที่นี่ครับ
ไหนอะอยู่ตรงไหน
เอ่อ
อยู่ใต้ตีนบ้านกูเลย
โอเคกำลังไปพี่
ไม่มีกูไม่มีเกาะกันมั้ง
ไอ้พอยเก็บ เอ็ม โฟร์ ได้นะ
สำหรับเซเบียกับ เอฟ ดับเบิลยู เคยเจอกันที่สมานีมาหลายรอบแล้วไหม หลายไหมเหมือนว่าจะไม่กี่รอบนะเหมือนว่าก่อนหน้านี้จะแค่ไม่กี่รอบครับตั้งแต่ตอนที่ประกาศมา
เฮ้ยพวกมึงต้องเคลียร์กันสองคนเลยปะ
อ่าได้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 
ได้ได้
ใต้ตีนกูเนี่ยพอย
พร้อมปะ
อยู่งี้เลย
ไม่เห็นอะมามาพอยเข้าเลยพอยเปิดประตูเลย ได้พอย
นัดเดียวค่ะนัดเดียวนัดเดียว
วัดที่ว่ะ
รอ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 
นาย
บ้านคนจีนมา
มาโคจีนมาโคจีนสองตัวแล้ว
รอตัดครับขอเอียงหัวเอียงหน้าหลบก่อนบอสจะออกมาหรือเปล่า บอสเซนโผล่มาโดนอูซี่รุดไกลครับเอ็กคานอยิงกดได้แต่ว่าก็ไม่รีบนะครับบิลีฟพาเพื่อนหนีไปแล้วครับ แบกไปแล้วครับ
สองตัว
สวย
เอาอุ้มอีกแล้วไอ้เหี้ย
อีกตัวเจ็บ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 
เฮ้ยระเบิดมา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 
ฝั่งพี่บอสเลย
ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยฝั่งพี่เบนซ์เลย
ขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้ายที่เป็น
ฝั่งใกล้พี่เบนซ์อะ
แทงกลมๆเลยเหรอแทงกลมๆใช่ปะ
เป็นยังไม่ต้อง
ไม่มียานะ
อ๋ออยู่อยู่ใน
อยู่ห้องอะ
ซ้ายซ้ายนี่
บ้านใช่ปะ
ไอ้บอสไอ้บอสกูมียาบอส
อ่าไอ้บอยไปเล่น
มามาบนมาบนมา
ไอ้พี่เล็กคนเดียวนะ
จะเข้าฝั่งไหนจะเข้าฝั่งไหน
เออ
มามาเข้าด้วยกันเข้าด้วยกัน
ไอ้เจ้า
มึงเข้าฝั่งนู้นเลยครับฝั่งนี้อยู่
โอเคไอ้บอสไอ้บอสไปฝั่งนู้นนะเดี๋ยวกูไปกับพี่เพชร
ปั๊มเลือดปั๊มเลือด
มาเดินด้วยกันดีกว่าเดินด้วยกันดีกว่า
มาพี่บอส
ลอยบอสลอยบอสเดี๋ยวเทศ
กูดูฝั่งนี้ให้กูดูฝั่งนี้ให้
โอเคเอเดอร์ชิด
เออ
ฝั่งรูน่าใช่ปะ
ให้พี่บอสเออ
ปั๊มนึงรอรอดึงไม่ได้เอสเอสไม่ได้
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ตายตายตาย
อาริแคทขับรถมุ่งหน้าเข้ามาครับชิดกับ เอ็ม ไอ เอส เจคอบโดนยิงเข้าหัวไปก่อนแต่ยังไม่หล่นคนที่หล่นไปคือ พี เอ็น เค ที่โดนรถเพื่อนชนครับโอ้เมตารีบมาจอดครับ ชนเพื่อนจังหวะโดดลงจากรถไปพอดีครับเลยต้องรีบสโมกและชุบกันขึ้นมาก่อนมีระเบิดลงไปย้ำต่อครับไม่รู้ว่าจะไปโดนคนน็อกไหมไม่ถึงนะครับระเบิดมาแค่ด้านหน้าครับด้านในสโมกนี้จะรอดหรือเปล่าเจคอบป๊อปไปดูกับระเบิดอีกหนึ่งลูกเด้งเข้าใกล้มาแล้วเรียบร้อยไปครับสามารถเก็บเอาคิวจากที่เขาเอารถชนกันเองไปได้ครับแล้วก็ทำให้ทางพลาสน็อกลงไปด้วยเมื่อร่วงลงมาแบบนี้ เอาไงต่อดี ข้างหน้านี้น่าสนใจแต่เหมือนระเบิดจะเริ่มหมดแล้ว เหลือแต่โมโลทอฟครับ ขอกลับมาเติมเลือดก่อน โถมกันมาหนักๆครับ วิ่งเข้ามาแล้วครับขออภัยทะลุลงไปใต้ดินนะครับติ๊บโดนยิงคอหัวร่วงลงไปครับผมเบต้าไม่รอดครับโดนเข้ามารูดหายหมดครับแอมยูมาโดนคอร่วงไปโดยบอสเซนและบอสเซนเก็บซ้ำเอาคิวไปในทันทีอาริเคสออกไปอันดับที่สิบนะครับตอนนี้เหลือเป็นเก้าทีมและข้างล่างสองคนที่เป็นโซโล่ขับรถมาเหยียบหน้ากันไปหนึ่งทีครับบาโซนิกบอกขอบคุณสำหรับคิวก่อนที่เราจะหายออกจากเกมไปโดยกระสุนของเจคอบที่เข้ามาโดนหัวครับ
มันแม่นมันแม่นมันต้องมานะ
กูลงไปช่วยชั้นหนึ่ง
ทนนะ
เข้ามาดิสัตว์
คันแรกสองคน
เจ็บมากช่วยเล่นหน่อย
ติดน็อก
สวย
ถึงรถเนี่ย
แล้ว
ไอคอนิกอีสปอร์ตออกไปเรียบร้อยโดย Justmoments ครับทำ double kill ปิดไปครับบอสเซนได้ไปอีกหนึ่ง kill ที่ยิงเมกาลอสน็อกเอาไว้นะครับ รับไม่ได้อย่างสวยงามครับดึงกันกลับมาได้หมด
รถจี้เขาออกไปแล้วบัน
เออ
ต้นไม้แดงยังอยู่
มาใกล้กู
ต้นไม้แดงยังอยู่
ตัดก่อนหนึ่งคนครับผมสเปรย์เข้าหัวไปเรียบร้อยครับตัดไปได้หนึ่ง ขอขึ้นมาครับ จะหามุมยิงต่อครับสเปรย์ไปทางอิงอิงมีเจ็บแต่ว่าเสี่ยงครับตรงนี้โดนยิงร่วงลงมาแล้ววงเฟสหกแล้วด้วยครับสรุปแล้วที่ทอนไฟน่าจะต้องหายแหละครับน่าจะมาช่วยเพื่อนยากอิงโดนไปอีกหนึ่งเรนเจอร์ เอ็กคิว ยิงเก็บไปได้ครับฟุกกี้
ไม่เห็นเลยวะ
ไม่ต้องชุบนะไม่ต้องโฟกัส
เฮ้ยเห็นแล้วอยู่หลังอยู่ท้ายรถอยู่ท้ายรถอยู่ท้ายรถ
เจ็บแล้วที่ไม่ยิงถึงสม
ท้ายรถชิปท้ายรถชิป สองตัวสองตัว
รถเหลืองรถเหลืองฟ้าเปิดได้ รถเหลืองสองตัว
ท้ายตัวนึงชิป
เออแล้วก็ทางเดียวกันอ่ะ
เดี๋ยวไปช่วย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 
ทางรถจี๊ปยังมีอยู่นะ รถจี๊ปเหมือนน็อกเลยปะ
มันอยู่ท้ายตัวเมื่อกี้ชิป
ไปแล้วพี่
ชุบใครก่อนดีอะเหมือนว่าจะวนไปวนมาอะดั๊กแมนก็โดนยิงร่วงด้านล่างครับเกิดไฟขึ้นแล้วเรียบร้อยครับผมทางเจคอบครับยิงสวนกลับไปได้ลิวคาร์ดไปอีลูร่วงลงไปเจคเทียด้วยนะครับเจคอบก็โดนสวนกลับมาอีกทีโดยอาซิมอฟอาซิมอฟยิงกดแล้วก็จะขึ้นไปซับเอาคิวหรือเปล่าขอ reload ที่ด้านหลังก่อนครับเลือดเหลือน้อยด้วยครับเอฟเทียโผล่ขึ้นมาแล้วครับยังไงคนซ้ายของ เอฟ ไอ ที เอช สามารถปิดอาซิมอฟไปได้ครับแล้วก็กลับมาดึงเพื่อน
ใช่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 
น็อกอยู่หนึ่ง
น็อกสองดิ
มาแล้ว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 
เอานี่ซ้ำ ซ้ำอีกหนึ่ง
เหลือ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 
เข้ามาแจหมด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 ตีบ้านออกมา
แล้วก็กลายเป็นคิวของทาง เอฟ ดับเบิลยู เกือบหมดครับ เอฟ ดับเบิลยู Academy และ เอฟ ดับเบิลยู นะกดจากด้านบนและด้านล่างครับเข้ามาช่วยกันยิงอ่ะ เหลือสิงโตคำรามทั้งสองครับ จะตัดธีรทรไฟว์กันออกไปก่อนด้วยหรือเปล่าครับตอนนี้เหลือกันไปสามทีมสุดท้าย สี่ต่อสามต่อสามครับ เอฟ ดับเบิลยู Academy มีจำนวนคนเยอะสุดมีได้มาหนึ่งคิวนะครับเป็นวาเคนซี่ที่ขึ้นไปแอบยิงมาครับ
เป็นข้างล่างไม่จำเป็นนะขยับขึ้นมาได้นะ
ขึ้นบนบนไปไปดูเบสซ้ายหน่อยไอ้ว่าบ้านมันมีโอกาสผมอยู่
รอก่อนมอสวงหน้าเอาจังหวะที่มันบวก
เอาเจ้าชัวร์เดี๋ยวชัวร์เดี๋ยวชัวร์เดี๋ยวปาระเบิดชัวร์
มันมีบ้านตัวหนึ่งอยู่แล้วเราเล่นยาก
อยู่หลังรถ
บ้านสองตัว
เริ่มเอามาสร้างกำบังครับ เอามาพร้อมเล่นด้านหน้าแล้ว ยิงเจาะล้อรถไปครับคงไม่ขยับไปไหนไกล
คิดว่ากูไม่มีระเบิดอะดิควายคือยังไม่ปาไอ้เหี้ย
เพื่อมันเพื่อมาเติมตัวเฟี้ยวเลย
ลุ้นวงหน้าถ้าวงหน้าขึ้นมาหาเราอะแม่งได้ลุ้นไอ้เหี้ยเขาลงล่างเรา
ย้อนให้ผมมาหมดเลยใช่ปะ
ให้หมดแล้ว โอเคสวยไม่แต่บ้านมันยังค้ำได้ไม่เป็นไรเราเล่นเรื่อยๆเว้ย เราเราเดินเตียงนี้ได้ใช่ป่ะชิป แต่บ้านมันค้ำเราได้
พี่เบนซ์ไปไปเล่นกับพี่บอสได้ไหม
มานี่มานี่
ให้พี่พอยดูเบสซ้าย
ไอ้เบสบอกเนี่ยให้เบนให้พี่เบนนอนไปอ่ะมาอยู่ตรงกลางตรงเนี้ย
mark หนึ่งเลยใช่ปะ
ข้างหน้าล่องถนนเนี่ย
นี่ใช่ไหม
โปิดแชมป์เลย
โอเคได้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  โอเค
เอฟ ดับเบิลยู Justmoments ขึ้นมานอนนอนรอครับวุ่นวายใน phase สุดท้ายเลยครับ phase แห่งการปู smoke และค่อยๆขยับเข้าจากทุกด้าน ใครจะตีใครก่อนอันนี้ต้องไปลุ้นกันในตอนท้ายจริงๆครับมีโอกาสเป็นไปได้หมดครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมีระเบิด
มันอยู่หลังรถไกลว่ะสองสองอยู่หลังรถไกลพี่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ยังไม่อยากปามือปาไม่ถึงด้วยนะเหมือ
หรือว่าอาจจะค้ำๆยิงๆกันไปเป็นสามเหลี่ยมสามมุมจนถึงจุดศูนย์กลางก็เป็นได้ครับ
ไม่ขวาขวาขวามันมันมันยิงไม่ได้แน่นอนมันโดนบ้านพี่พอย
ปั๊มแล้ว
ตรงเนี้ยนะ
เออมันมันมาไม่ได้
พอยต้นน้ำพอย
บ้านมันโดนบ้าน บนดาดฟ้าอู่นะล่าสุดอะพี่พอย
ให้มันให้เต็มให้บล็อกขยับไปไกลๆเรื่อยๆได้แล้วเนี่ย
ไม่ต้องรีบก็ได้นะเว้ยค่อยๆเดินค่อยๆเดินมาก็ได้นะ
โอเค
บ้านมีสองหลังอะ ติ๊กหลังสองตัวแล้วก็บ้านอย่างละตัว
พี่สมุยเยอะป่ะพี่
มีสอง
ไม่มีไม่มี
เอาที่พี่ไปเอาที่ไปตัวเอาที่ไป พี่แค่ติดตัวเล่นลูกเดียว เอาไฟเอาไฟไปด้วยไปเล่น
พี่ยังแงมสายใช่ปะ
พี่จังหวะเล่น
บ้านเจ็บ
ฟังกูมึงลองฟังกูเฟี้ยวเปล่า
เล่นตรงหน้าพี่ได้ป่าวะที่มันเป็นเนี่ย
ได้ได้
เออเนี่ยเอ้ยเล่นมาเล่นมาสามพี่เดี๋ยวมันมาสามพี่พี่มอส
โอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวสโมกปิดตรงนี้
เราต้องยื้อเราต้องยื้อมันกับเราอะบ้าน
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสโมกให้
แต่บ้านยิงตายดิเฮีย รออยู่เฮียอะไรไอ้พอย
ดูดิมุมมาโคตรสวยเลยไอ้เฮีย โอ้ผมเก็บหน้ามันเลยอะ
หน้าเราเหมือนกัน
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มขยับครับสำหรับตอนนี้สโมกก็เริ่มปูทางกันมานะครับน่าจะใช้กันมาเรื่อยๆจนถึงศูนย์กลาง ธีรทรไฟเริ่มปู smoke มาก่อนส่วน เอฟ ดับเบิลยู นั้นยังคงรออยู่ มี smoke มาก็มีระเบิดครับปามาดัก smoke ครับสำหรับระเบิดลอยมาด้านหลังยังไม่โดนใครครับลูกแรกลูกที่สองเข้ามาใกล้เรนเจอร์โดนมาแบบมีเจ็บๆจะปาสวนกลับเข้าไปตรงกลางหรือเปล่า
เอ๊ะหมอถ้าวงวงออกอู่มึงไปเล่นต้นไม้หน้าก็ไม่เฟี้ยวใช่ปะ
เนี่ยอู่จะออกแล้ว
บ้านซ้ายมี
ข้างล่างมี
ล่างมี
กระโถมหรือวะ
เฮ้ยผมมีกี่เล่นได้พี่มอสเล่นกับผมปะ
ดูเหมือนสองทางพยายามจะปิดทางกันแล้ววนขึ้นไปตีกับทางซ้ายครับ เอฟ ซี ลิสเกอร์ที่อยู่ด้านบนเริ่มเปิดงานแล้วครับเคาะไปจนเกือบร่วงหันมาดูขวาอ้าวเรนเจอร์ระเบิดสวนกลับมาซีดอฟที่อยู่กลางร่วงไปก่อนเป็นคนแรก ร่วงลงมาเหลือกันเป็นสามต่อสามซองใจคิมสามารถชุบเพื่อนได้หรือเปล่า
ปีปีปี ในควันเลยในควันเลย
ไปชิ้นเนินหน้าเนินเนินหน้าซ่า
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ได้หนึ่งน้อยน้อยน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
ซ้าย ซ้ายน็อกซ้ายน็อก
เอดิวเหลือสาม
ตายหมดตายหมดที่นี่
เหลือสามเหลือสาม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 
หน้าเลยตุน
น้องน้องน้องเดียน
มีขวาสุดมีขวาสุด
เหลือสาม
ซ้ายขวา
ตุนเดินตุน สวยตัวเดียว สวยจัดเป็น
โคตรสวย